ค่ะ ผู้เข้าประกวดนะคะ 15 คนก็มีหน้าตาอย่างที่พวกเราเห็นกันเนี่ยแหละค่ะ สวยมาก ต่อไปนะคะจะเป็นการเข้าประกวดรอบที่ 2 ค่ะ เป็นการทดสอบไหวพริบของผู้เข้าประกวดแต่ละคนนะคะ จะให้เวลาคนละ 1 นาทีในการตอบคำถามค่ะ และเราก็จะคัดเหลือเพียงที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 และรางวัล Popular Vote ค่ะ ซื้อพวงมาลัยได้เลยนะคะ ซื้อพวงมาลัยได้เลย แม่แม่สวยๆกันทุกคน อ๋อ น้อง มีทรายนะคะที่ไม่ได้เข้ารอบนะคะ ไปรับรางวัลบริเวณข้างเวทีด้วยนะคะ อย่าเพิ่งกลับกันไปนะคะ งานยังไม่จบเลย ว่างๆ เราอยากให้ทุกคนเต้นค่ะมีทราย
Let's make you see the road like I'm drinking. I got something to relieve you thinking. Come here, I'll make you happy. Come on, you gotta help me. Come over, baby, let's make it happen.
อย่ายอมแพ้ค่ะ ใครอยู่ข้างหลังออกมาข้างหน้า
เสื้อม่วงอ่ะเสื้อม่วงอ่ะ ยอมเหรอยอมเหรอ
ค่ะพอแล้วค่ะ เมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ตัวตน
แหมดูเดือดกันจริงๆ
ค่ะเรามาเข้าสู่การตอบคำถามเลยดีกว่า
ขอเชิญหมายเลข11ค่ะ เชิญเลยค่ะไม่ต้องเอาไม้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเอาไม้ที่นี่
เอาใครเชียร์หมายเลข11บ้างคะเนี่ย
กินได้เร็ว สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชนิการคงเสมาค่ะ
โอเค จับเลยดีกว่าว่าจะได้คำถามอะไร
ได้ข้อ 6 นะคะ สมมุติว่าคุณลืมตาขึ้นมา แล้วคุณกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ คุณจะทำอะไรให้แก่ประเทศคะ
ดิฉันจะพยายามคิดยาที่จะช่วยสามารถรักษาโรคมะเร็ง แล้วก็โรคต่างๆ ที่ตอนนี้ยังไม่มีวัคซีนสำหรับใช้ป้องกันนะคะ จะได้ชาวไทยทุกคนจะได้ไม่มีโรคพวกนี้เข้ามา ครอบคลุมในร่างกายค่ะ ก็อยากให้ชาวไทยทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้
ขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ เป็นคำตอบที่สุดยอดมากค่ะขอเชิญ กับพี่เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ โอ้ย หมายเลขต่อไปหมายเลข12เลยค่ะขอเชิญค่ะ
แหมเห็นชุดน้องแล้วอยากให้เต้นโชว์
จับเลยดีกว่า
ข้อ 14 นะคะ ถ้าเกิดในปัจจุบันนี้คุณเป็นนักวิทยาศาสตร์ คุณจะคิดค้นเรื่องอะไรเพราะเหตุใดค่ะ
คือว่านะคะคือในโลกเราปัจจุบันนี้คะมีทั้งมลภาวะมากมายค่ะคือถ้าดิฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ ดิฉันจะคิดเครื่องฟอกอากาศค่ะเพราะ